สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ Morning ค่ะ Selamat pagi ค่ะ วันนี้พี่ควินก็ออกมาข้างนอกเนาะ หน้าบ้านเนาะ ที่พี่ควินจะทำปลูกต้นไม้หรือสวนผักที่สระหน้าบ้านเนาะค่ะ แต่ว่าบังเอิญที่เนี่ยมีคนเขาเอาอะไรต่อมีอะไรมาทิ้งเนาะ ขวดน้ำ พี่ควินก็จะมาเก็บเนาะ เราอยู่เนาะ เราก็ต้องทำความสะอาดเนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสระของเทศบาล แต่ว่าอันไหนที่เราทำได้เราก็ทำค่ะ เพื่อความสะอาดน้ำนะคะ ในสระเนาะ นี่ค่ะ ต่อไปถ้ามีผักบุ้งขึ้น มันก็จะดูสวยงามแล้วเราก็เก็บมา นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ควินก็จะเก็บเนาะ ไปหาถุงกระดาษมาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ควินก็จะไปหาถุงกระดาษมาเก็บ ทำไปนะคะ หน้าบ้านเราอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นของส่วนรวม อันนู้นพี่ควินก็จะเก็บเนาะ ตรงนู้นมันก็มีมะพร้าวอยู่เนาะ ทำความสะอาดแล้วเราก็ดูแล้วสดชื่นตาเนาะ ค่ะ พี่ควินก็จะไปหาถุงกระดาษมา เดี๋ยวจะไปหาอะไรมาเก็บใส่เนาะ มันเป็นของส่วนรวมเลยค่ะ Selamat pagi. <laughs> Kutip sampah sikit. นี่ค่ะ พี่ควินก็จะไปหาถุงกระดาษมาใส่นะคะ ปักไม้ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่ะ